โอ้ยจะถูกไล่เขาปวดเนาะ <laughs> เขาก็เลยเขาก็เลยปวดใจ อ่ะ สรุปแล้วนะครับก็ชัดเจนเนาะเห็นพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งนะครับก็ขออภัยสำหรับ ทักทายไม่ทั่วถึงอันซื้อบ่บ่ทั่วถึงนะครับสวัสดีน้องมีนา นะคันอุทัยวันนะคุณเล็กคุณตุ๊ก คุณมาดามกุ้งนะครับ นะ แล้วก็คุณ แมนยูณ ขอนแก่น <laughs> นะครับ ซื้อวิ่งรูดสองหกสิบบาทสองหกอันนี้คือห้าน้อยเนาะ โอเค เอาวันนี้มาเบิ่งน้อยเบิ่งเล่ากันต่อ พอเอาในยัง นะก่อนจะไปตัวเด่นรัฐบาลน่าจะเข้านาทีเซเว่นบางแห่งเขาก็เปิดแล้วพี่น้อง อืม นะลอตเตอรี่คือ คงจะจำหน่ายวันนี้พรุ่งนี้ นะครับต่อไป ใครจะเอาเลข วิ่งเงินล้านนะพิมพ์มาพี่น้อง บ่เอากับสิบบ่ได้เดี๋ยวพอลงให้ในกลุ่มไปแล้วแล้วกลุ่มเฟซ นะครับกลุ่มหวยใบฟ้า ออกก่อนกาฬสินธุ์ บอกซื้อกลุ่มอยู่มาสิหาเขาบ่ได้เนาะ <laughs> นะเออคันบอกซื้อปานนั้นซ้ำเปิดแท่งเนาะบอกซื้อกลุ่มอยู่ไหม เออ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เลขวิ่งนะ ว่าต้องพี่หยังอีหยังพี่น้องเอ้ย บาทละ สี่จุดสอง นะก็บาทหนึ่งในสี่บาทกว่าก็เอาโลดลาง บนบาทละ สามกว่าก็เอาโลดก็ต้องว่ามันสี่อันบ่อันอันนี้มันก็มาเงี้ยวๆแต่ปีที่แล้ว นะล่องไปหย่อนเบื้องหลังเด้อ ย่อนให้บ่หวาดบ่ไหวนะเอาย่อนเบื้องสักงวดสองงวดบาง สองงวดอ่ะ ตั้งแต่อามีนาก่อนก็ได้เอาหนึ่งมีนา เนี่ยบ่ล่ะ เอาหนึ่งมีนาอ่ะ ให้ศูนย์และสี่มาเก้าศูนย์ หนึ่งมีนาสิบหกมีนาโอ้จริงๆออกหลาย สิบหกมีนา ให้สามได้เจ็ด นะเจ็ดมาล่างเจ็ดเก้า พฤษภา พฤษภามันต้องห้าเนี่ยเนาะพฤษภาน่าจะเป็น เดือนสองเอ่อวันที่สองเนาะวันที่หนึ่งแรงงาน หกและเจ็ด มาบนล่าง หกเป็นหนึ่งหกบน ล่างเป็นหนึ่งเจ็ดล่าง งวดนี้นะเดือนพฤษภาวันที่สิบหก นะเป็นตัว นี้เอาคือว่าขอลาวหน่อยค่ะมาจะใส่อีกเนาะ มันจบไปเลยได้พี่น้อง <laughs> ห้าหน่วยลาวมันจบไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอารัฐบาลอ่ะ เลขวิ่งนะครับเงินล้านเด้อ ประจำ วันที่ สิบ หก พฤษภาคม นะครับนั่นเป็นวันพฤหัส ครั้งขึ้นอ่ะ ตามนี้ ไปหาจับเสียวเด้อ <laughs> แต่ว่าต้องจับกระไดผู้ใดสิไปเรียนอีหยังก็ว่าไป นะหรือเอาไปซื้อแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องให้มีเลขพวกนี้เอออีหยังก็พิจารณาเอา นะครับอันนี้รวมบนล่าง จะไม่ฟัน จะบ่ฟัน แต่ว่าหูอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวรอดูไฟฟ้าก็จะได้รู้ว่าตัวไหนบนตัวไหนล่างอันนี้มันบนล่างนั่นแหละอืม เห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ เอาเป็นข้อมูลเอาเป็นข้อมูล เอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์พี่น้องดีกว่าเข้าสเปซสปะในการสิไปเล่นถ้าเขามีเลขลักตัวหนึ่งเนี่ย สื่อเขาเรียกว่าอย่างล่ะ เขาเรียกว่าลูดเนาะเออมันก็ได้ มาทั้งบนทั้งล่างบางหันตัวเพราะฉะนั้นเข้ากับบ่หูมันสิออกอีหยังดอก <laughs> เอาหูแล้วตัวมันเด่นมันก็ มันก็เดินดีเนี่ยอืม กับประมาณนี้เอาไปพิจารณาเอา นะโทรศัพท์มาสงสัยเขาจะมาส่งของเด้อพี่น้องขออนุญาตรับโทรศัพท์จักหน่อยเนี่ย